มาเรื่องของสงครามในยูเครนนะครับที่เป็นประเด็นสำคัญนะที่ถูกจับตามองล่าสุดสหรัฐอเมริกาก็มีการสกัดนะเครื่องบินทิ้งระเบิดของรัสเซียนะครับซึ่งการสกัดการทิ้งระเบิดของรัสเซียรอบนี้เป็นสัญญาณทางการเมืองเตือนนะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้มาอยู่กันนอกสถานที่ นะครับสตูดิโอก็อยู่ระหว่างการปรับปรุงรายวันได้แล้ว2ฉากมีทั้งหมดอยู่ประมาณ4ฉากถึง5ฉาก นะฮะมีฉากดำก็ประมาณ6ฉากฉากเขียวด้วยก็ประมาณ7ฉาก นะตอนนี้ก็ใช้ได้แล้ว2ฉากให้ค่อยปรับปรุงไปเรื่อยๆปรับปรุงไปเรื่อยหลังจากที่ เจออุทกภัยน้ำท่วมนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณหุ้นส่วนฮะที่ช่วยลงขันคนละไม้คนละมือนะฮะซึ่งรอบนี้เสียหายไปประมาณ 150,000 บาท นะครับแล้วก็ค่าเงินเดือนพนักงานครึ่งเดือนก็อยู่อีก 40,000 บาทรวมเป็น 190,000 บาทได้มาแล้วประมาณ 180,000 นะฮะบาท ต้องกราบขอบพระคุณหุ้นส่วนเป็นอย่างสูงเอาละวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ นะครับการต่างประเทศตอนนี้น่าจับตามองฮะเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้กำลังสร้างความเดือดร้อนและก็ ใกล้ ในเรื่องสงครามนิวเคลียร์มากขึ้นทุกวัน เซเลนสกี้นะครับก็เย้ย กองทัพของรัสเซียล้มละลายต้องหันพึ่งโดรนของอิหร่านนะครับในขณะที่ UN ก็มีการเตรียมถกนะครับกรณีอิหร่านละเมิดการคว่ำบาตรหรือไม่ การที่รัสเซียต้องพึ่งโดรนนะครับที่ผลิตโดยอิหร่าน เข้าทำการโจมตีเป้าหมายในรัสเซียนะครับเผยให้เห็นว่ามอสโกกำลังสิ้นเนื้อประดาตัวในแง่ของการเมืองและการทหารจากความเห็นของโวโรมีเซเลนสกี้แห่งยูเครนขณะเดียวกันทางคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเตรียมหยิบยกประเด็นดังกล่าวมาหารือว่าอิหร่านละเมิดการคว่ำบาตรหรือไม่ ท่ามกลางคำกล่าวหานะครับพวกเขาจัดหาโดรนให้แก่ รัสเซียนะที่ผ่านมาสหภาพยุโรปก็คว่ำบาตรสนั่นหวั่นไหวกับอิหร่านอยู่แล้วในขณะที่ระอุเลยทีเดียวฮะเครื่องบิน ทิ้งระเบิดของรัสเซียโฉบเข้าใกล้น่านฟ้าของสหรัฐอเมริกาแย่รังอินทรีท่ามกลางคำขู่ใช้อาวุธนิวเคลียร์ เครื่องบิน F-16 ของสหรัฐอเมริกาถูกส่งขึ้นสกัดเครื่องบินทิ้งระเบิดของรัสเซีย2ลำในน่านฟ้าสากลใกล้รัฐ阿拉สกาจากการเปิดเผยของกองทัพอากาศป้องกันภัยทางอากาศภาคพื้นอเมริกาเหนือนะครับ ความเคลื่อนไหวที่อาจจะโหมกระพือความตึงเครียดท่ามกลางคำเตือนของประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูติน เกี่ยวกับการใช้อาวุธนิวเคลียร์ในความขัดแย้ง กรณีของยูเครน ในขณะที่ ท่าทางไม่ดีเท่าไหร่ฮะปรากฏว่าผู้บัญชาการกองทัพรัสเซียรับสารภาพนะครับว่าถูกยูเครนรุกใน4แคว้นผนวกดินแดน ผู้บัญชาการกองทัพคนใหม่ของกองกำลังรัสเซียนะครับในยูเครนยอมรับแบบที่ไม่ค่อยพบเห็นบ่อยนักนะครับเกี่ยวกับแรงกดดัน ที่พวกเขา ต้องเผชิญกับปฏิบัติการโจมตีตอบโต้ของยูเครนนะครับซึ่งลุกใกล้ทวงคืนพื้นที่ทางภาคใต้และภาคตะวันออกที่ทางมอสโกเพิ่งประกาศผนวกเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนที่ผ่านมานะครับในขณะที่ EU ตอนนี้ก็บ่อท่าเลยทีเดียวฮะ ยังตกลงไม่ได้เรื่องของการจำกัดเพดานนะครับราคาของรัสเซีย สหภาพยุโรปจะยังละเว้นข้อบังคับใช้มาตรการควบคุมเพดานก๊าซธรรมชาติของรัสเซียโดยทันทีทันใดนะครับสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงาน อ้างร่างข้อเสนอของคณะกรรมาธิการ EU หลังจากชาติสมาชิกยังตกลงกันไม่ได้ นะครับจนถึงขณะนี้ในขณะที่อากาศหนาวเหน็บมืดมิดอังกฤษปรากฏว่าเตือนพลเรือนอาจจะไฟดับในหลายพื้นที่นะครับหลายชั่วโมงต่อวันหากเจอภัยอากาศที่เลวร้ายแบบสุดขั้ว สหราชอาณาจักรต้องเผชิญกับปัญหาไฟดับนานกว่า3ชั่วโมงท่ามกลางค่ำคืนที่มืดมิดและหนาวเหน็บในเดือนมกราและเดือนกุมภาพันธ์จากคำเตือนของจอร์จ เวก ติกรูนะครับผู้บริหาร National Grid ESO ผู้ดูแลไฟฟ้าของประเทศซึ่งตอกย้ำระหว่างที่เขาพูดถึงกรณีเลวร้ายที่สุด อันสืบเนื่องมาจากวิกฤตพลังงานในทวีปของยุโรปนะครับในขณะที่ลีออน มาสก็มีการออกมายืนยันนะครับว่ารัฐบาลสหรัฐอเมริกาไม่เคยให้การสนับสนุนนะครับอินเทอร์เน็ตดาวเทียม Starlink ช่วยยูเครน ลีออน มาสมหาเศรษฐีหมายเลขหนึ่งของโลกฮะยืนยันว่าไม่เคยได้รับเงินอุดหนุนจากกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกา เพื่อเป็นค่าบริการอินเทอร์เน็ตโครงข่าย ดาวเทียม Starlink ในยูเครนหลังจากมีกระแสข่าวว่าเพนทากอนกำลังพิจารณาจ่ายงบประมาณสนับสนุนภารกิจดังกล่าวให้กับ SpaceX นะครับหลังจากที่ลีออน มัสก์ออกมาโวยวายว่า ไม่คุ้มกับการลงทุนนะครับ ที่ต้องเสียถึง730ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาต่อเดือนในขณะที่เกาหลีเหนือก็ปรากฏว่ายิงปืนใหญ่รัวๆกว่า250นัด นะครับเฉียดน่านน้ำเกาหลีใต้ตอบโต้โซลนะฮะทำการซ้อมรบ เกาหลีเหนือระดมยิงปืนใหญ่กว่า250นัดไปตกชายฝั่งตะวันออกและตะวันตกเฉียดน่านน้ำนะครับของเกาหลีใต้โดยอ้างว่าเป็นการส่งสัญญาณเตือนและตอบโต้ปฏิบัติการซ้อมรบประจำปีของเกาหลีใต้ นะครับในขณะที่หนุ่มงานเข้าฮะถอยรถชนส้วมโบราณอายุ500ปีเก่าที่สุดในญี่ปุ่น สุขาโบราณในเมืองเกียวโตซึ่งได้รับกล่าวขวัญว่าเป็นสุขาที่เก่าแก่ที่สุดของญี่ปุ่นถูกรถคันหนึ่งชนฮะถอยไปชนได้รับความเสียหายแถมคนขับยังเป็นเจ้าที่องค์กรที่ดูแลเรื่องอนุรักษ์มรดกวัฒนธรรมของญี่ปุ่นเสียเองด้วย นะครับในขณะที่อินโดนีเซียตอนนี้ก็ผวาหนักเลยทีเดียวฮะปรากฏว่าพบเด็กไตวายเฉียบพลันเสียชีวิต นะครับเกือบ100รายในปีนี้ ผู้เชี่ยวชาญในอินโดนีเซียเร่งสอบสวนนะครับเด็กเสียชีวิตจากภาวะไตวายฉับพลัน แล้วเกือบ100คนในปีนี้ยอดเสียชีวิตเพิ่มขึ้นผิดหูผิดตาในอินโดนีเซียมีขึ้นหลังจากที่รัฐบาลของแกมเบียได้ประกาศเปิดการสอบสวนกรณีเด็ก70คนไตวายเสียชีวิต หลังรับประทานน้ำเชื่อม พาราเซตามอลนะครับผลิตในอินเดีย มีสารไดเอทิลีนไกลคอนนะครับและสารเอทิลีนไกลคอนซึ่งเป็นวัตถุอันตรายใช้ในอาหารในปริมาณสูงเกินขนาด เจ้าที่อาหารและยาอินเดียขออภัยให้อินโดนีเซียยืนยันว่า ยาน้ำเชื่อมยี่ห้อดังกล่าว ไม่ได้มีวางจำหน่ายในอินโดนีเซียและสาร2ชนิดถูกห้ามใช้ผสมในยาน้ำเชื่อม สำหรับเด็กขายในอินโดนีเซียด้วยนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจก็ไต้หวันก็เรียกร้องประชาคมโลกนะครับเข้าร่วมกับอินเตอร์โพล นะครับ ดร.จวงซัวฮั่นผู้อำนวยการสำนักงานใหญ่สำนักงานเศรษฐกิจและพัฒนาวัฒนธรรมไทเปประจำประเทศไทย นะครับเขียนบทความเรียกร้องประชาคมโลก หวังกดดันแผนเข้าร่วมองค์กรตำรวจอาชญากรระหว่างประเทศหรืออินเตอร์โพลนะครับการปราบปรามอาชญากรรมคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาติยุคหลังโควิดการที่ไต้หวันเข้าร่วมจะมีพลังมากขึ้นฮะแต่จีนไม่ให้เข้าแน่นอนนะเพราะว่าเท่ากับไต้หวันก็จะประกาศเป็นประเทศ ในขณะที่เป็นที่ฮือฮาฮะแอนนาวองกลายเป็นคนเอเชียคนแรกนะครับบนเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐ สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าแอนนา เมวองดาราอเมริกันเชื้อสายเอเชียคนแรกของฮอลลีวูดกลายเป็นชาวเอเชียคนแรกได้รับเกียรติมีภาพปรากฏอยู่ในเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐโดยภาพของเธอจะขึ้นอยู่บนเหรียญ quarter นะครับของสหรัฐอเมริกามูลค่า 25 เซนต์ นะครับสื่อโคเรียนอเมริกันระบุว่าวองเสียชีวิตระหว่างการกำลังหลับ ในวันที่ 3 พฤษภาคมปี 1961 จากปัญหาเรื่องของหัวใจกำเริบ ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับสิ่งที่น่าสนใจตอนนี้ นะครับสหรัฐอเมริกากำลังสร้างความสนใจฮะด้วยการพยายามผลิตนะครับเงินออกมาไม่ว่าจะเป็นพันธบัตรไม่ว่าจะเป็นเหรียญนะครับออกมาเพิ่มเติมเพื่อสร้างมูลค่าของเงินที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกามีการพิมพ์เงินออกมาโดยไม่มีการนำทองมาค้ำประกันจึงเป็นปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นทั่วโลกจนเป็นที่มาของการเปิดสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธแล้วถูกตอบโต้ จากฝั่งรัสเซียและตะวันออกกลางนะครับด้วยกลยุทธ์ทางการเมืองที่เรียกว่าสงครามพลังงานทำให้เกิดอัตราเงินเฟ้อราคาแก๊สราคาน้ำมันรวมทั้งราคาค่าไฟฟ้าทั่วโลก พุ่งสูงขึ้นและล่าสุดจีนก็มีการประกาศอย่างเป็นทางการที่จะเลิกส่งออกก๊าซ LNG นะครับไปยังต่างประเทศเพราะว่าจะทำการกักตุนไว้ให้พอกับสภาวะหน้าหนาวในขณะที่อังกฤษตอนนี้ก็เริ่มมีการประกาศแล้วนะครับว่าในช่วงเดือนมกราถึงเดือนกุมภาพันธ์อังกฤษจะต้องเผชิญกับความเหน็บหนาวไฟฟ้าจะดับนั่นหมายถึงวิกฤตที่จะเกิดขึ้นกับอังกฤษอย่างแน่นอน ที่ผ่านมาเรื่องของสงครามในยูเครนนะครับที่เป็นประเด็นสำคัญนะที่ถูกจับตามองล่าสุดสหรัฐอเมริกาก็มีการสกัด นะเครื่องบินทิ้งระเบิดของรัสเซียนะครับซึ่งการสกัดการทิ้งระเบิดของรัสเซียรอบนี้เป็นสัญญาณทางการเมืองเตือนนะครับในขณะที่แม่ทัพผบ.ของรัสเซียออกมายอมรับว่าเพลียงพล้ำกำลังถูกล้อมกำลังถูกยึดคืนจากฝั่งยูเครนจริงๆแต่ในข้อเท็จจริงแล้วนะฮะ รัสเซียนะขอให้อิหร่านใช้โดรนบินถล่ม รัสเซีย100 กว่าจุดนะ ถล่มไม่หยุดเลย นะครับในขณะที่ วลาดามีเซเลนสกี้นะครับผู้นำของยูเครนนะครับซึ่งเป็นตัวตลกนะครับแล้วก็ได้รับการเลือกตั้งมาเป็นประธานาธิบดีของยูเครนก็ยอมรับ นะครับว่ารัสเซียกำลังพ่ายแพ้แล้วเนี่ยไปเอาโดรนของอิหร่านมานะครับฝั่งสหภาพยุโรปแล้วก็ฝั่งสหประชาชาติก็จะมีการคว่ำบาตรอิหร่านซึ่งคว่ำแล้วคว่ำอีกไม่รู้จะคว่ำยังไงแล้วอิหร่าน นะคว่ำจนไม่เหลืออะไรแล้วนะครับก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกาก็มีการเจรจาลับกับอิหร่านขอให้มีการลดราคาน้ำมันนะครับด้วยการอัดน้ำมันไปในตลาดให้มากขึ้นแต่อิหร่านปฏิเสธที่จะทำตามเพื่อแลกกับ การเลิกคว่ำบาตรของฝั่งสหภาพยุโรป ประเด็นที่น่าสนใจไปกว่านั้นรัสเซียกำลังทำอะไร นะครับรัสเซียกำลังทำอะไรในเชิงงานสังเคราะห์เอาเครื่องบินไปโฉบ ติด ชายแดนของสหรัฐอเมริกา และเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดด้วยและมีโอกาสจะเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ด้วยที่จะไปทิ้งสหรัฐอเมริกา นะครับประเด็นที่น่าสนใจอีกทำไมบอกว่าผบ.เหล่าทัพนะฮะของรัสเซียบอกเนี่ยรัสเซียกำลังแพ้ยูเครนนะ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้ว มันเป็นกลยุทธ์ทางการเมือง นะครับกลยุทธ์ทางการเมืองที่ รัสเซียกำลังเตรียมพร้อมนะครับทหาร 300,000 นายที่เพิ่งเข้าประจำการนะครับรัสเซียต้องพยายามทำทีอ่อนแอทำทีถอยหลัง เพื่อฝึกทหาร 300,000 นายที่จะเข้าประจำการตอนนี้ทหาร 9,000 นายเข้าประจำการใน 4 แคว้น นะครับที่รัสเซียเข้าทำการยึดผนวกควบรวมมาเป็นที่เรียบร้อยนั่นหมายความว่าไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเกมใหญ่กำลังจะเกิดสงครามนิวเคลียร์โอกาสจะเกิดสูงมาก นะครับและการรุก ในรอบใหญ่ๆเนี่ยมีโอกาสสูงมากไม่ฉะนั้นเนี่ยรัสเซียไม่ทำการระดมคนถึง 300,000 คน นะครับและไม่ทำทียอมแพ้ไม่ขอทำการเจรจากลยุทธ์นี้เป็นกลยุทธ์ทางการทหารและกลยุทธ์ทางการเมือง นั่นหมายความว่าจับตามองให้ดีโอกาสจะเกิดสงครามนิวเคลียร์ก่อนสิ้นปี 2565 นะมีโอกาสเป็นไปได้สูงเพราะในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองเขาต้องปิดเกมให้ได้ก่อนปีใหม่นะครับในส่วนของสหรัฐอเมริกาเป็นเพียงสัญญาณเตือนสหรัฐอเมริกาว่า ถ้ายังคงต่อต้านเขาต่อไปถ้ายังคงสนับสนุนยูเครนต่อไปโอกาสที่สหรัฐอเมริกาจะโดน ระเบิดนิวเคลียร์ก็เป็นไปได้สูงเลยทีเดียวนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อผู้มีพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อผู้มีพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น Kick.